ผมโสดมา 3 ปีนะครับ เรื่องของหัวใจก็คงจะทุ่มเทให้กับเรื่องงานนะครับ แล้วก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เสมอนะครับว่าก็มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ดูแลท่านเมื่อยามแก่เฒ่า แล้วก็พยายามทำงานของเราที่เราพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่หัวใจผมคำนึงถึงคงจะเป็นพวกเขาเหล่านั้นมากกว่า ว่าผมจะ เป็นผู้ผลิตงานเบื้องหลัง หรือว่าทำรายการโทรทัศน์ที่ผลิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ผลิตผลงานที่มีคุณธรรมและจริยธรรม
ตัวหนุ่มนี่เขาเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีแรงกล้ามาก แล้วก็เป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองสูง อยู่ในวงการนานรู้อะไรควรไม่ควร เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่เขาจะไปเดินตามนุ้ยให้เป็นข่าวนะคะ และตัวนุ้ยเองตอนนี้ก็เปิดตัวเต็มที่แล้วว่าเขามีแฟนแล้วกับลูกชายของอาจารย์มาริกา
แต่พระเอกหนุ่ม Sornram ก็ยังปากแข็งว่า
ไม่ได้ตามแน่นอนครับ <laughs> ไม่ได้ตามแน่หนุ่มก็คงไม่นั้นเพราะจริงต้องเข้าใจนะหนุ่มกับนุ้ยนะพ่อแม่เขาก็รู้จักกันนะเขาก็สนิทกันครอบครัวมาจากครอบครัวมากกว่าที่ทำให้คู่นี้มาเป็นแฟนกันนะเพราะจริงๆแล้วหนุ่มเขาไม่ใช่เป็นผู้ชายที่ต้องไปตามตื้อผู้หญิงมากขนาดนั้นเขาก็มีวิธีคิดของเขาแต่เขาก็ยินดีด้วยนะถ้าเกิดว่านุ้ยเขาจะต้องไปมีแฟนใหม่เป็นคนเป็นลูกเศรษฐีอะไรประมาณนี้เขาก็โอเคก็ยินดีด้วยก็ไม่เป็นไร
มีหัวใจไว้เพื่อทำงานกับดูแลพ่อแม่นะครับ
เห็นอย่างนี้แล้วก็น่าเห็นใจพ่อพระเอกหนุ่มของเราซะจริงๆ
ว่าพี่ Sornram ไปเฝ้าพี่นุ้ยตามงานอีเวนต์อันนี้โมไม่ทราบข้อมูลนะคะ แต่ถ้าถามโมถ้าเกิดโมอ่านเจอข่าวแบบนี้โมคิดว่ามันไม่น่าจะจริง เพราะว่าการที่พี่หนุ่มไปเฝ้าพี่นุ้ยมันเป็นงานของพี่นุ้ยถ้าเกิดพี่หนุ่มไป คนคงฮือฮากันมาก ถ่ายรูปกันมาได้เยอะ แล้วก็มันคงเป็นประเด็นมาก คือโมว่านักแสดงหลาย ๆ คนเนี่ยก่อนที่จะทำอะไรครั้งยิ่งใหญ่หรืออะไรก็ตามที่มันมีกระแสตอบรับกับตัวเองหนัก ๆ มาก ๆ เนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีก ถ้าเกิดมันไม่ใช่สิ่งจำเป็นมากเนี่ยคงไม่ตัดสินใจทำโมว่าไม่น่าจะใช่นะ